HYUNDAI H-1 11 ที่นั่ง รถปี 2012 เครื่องยนต์ 2.5 สีเทามาสวยๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องเก่งจะพามาชมรถครอบครัวนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะ ก่อนจะไปดูรถกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องเก่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะครับเป็นรถ HYUNDAI H-1 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 ปี 2012 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ A2 เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มาพร้อมกับสีเทานะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแนวนอนนะครับ นี่สวยๆเลยตัด สีดำแบบนี้บอกเลยเอาไปเลยสวยคุ้มค่าแน่นอน รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ นี่โคมไฟใสๆ multi-reflector นะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับลูกค้า นี่คันนี้บอกเลยว่าได้พร้อมกับนี่เลยนะ ล้อเดิมๆนะครับ จากศูนย์ฮุนไดนะครับ นี่เอาไปเลยนะ ขอบ 16 นะครับ พร้อมกับยางสภาพดีๆ ใช้งานได้ยาวๆนะกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวคิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้บอกเลยนะ เป็นรถ 11 ที่นั่ง เอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปวิ่งทำทัวร์รับส่งนักเรียน หรือว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่บอกว่าออฟฟิศเล็กๆ แล้วไปเที่ยวกันทั้งออฟฟิศได้เลยนะครับ 11 ที่นั่ง นี่ประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ บอกเลยสภาพแบบนี้ เอาไปเลยครับคุณลูกค้าพรมกระดุมรอบคันนะ ในราคาไม่ถึงเลข 7 คันนี้ นี่ส่องไปนะครับนี่ ข้างบนเพดานนี่คือบอกว่าเป็น soft touch ด้วยนะ นุ่มๆเลย จอกลางใช้งานได้ปกตินะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวดูในส่วนของ ห้องคนขับ นี่ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power 4 ก้านนะครับ พร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะ นี่ พร้อมกันนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียง
การีสายสว่างรายงานค่ะ พลตำรวจตรีวิทยาโพธิ
ใช้งานได้ปกตินะครับ ไมล์แท้ 140,000 โลนะครับสวยๆเลย นี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะที่ใส่แว่น ไฟดวงเดือน มีครบ นี่ ไฟแต่งหน้ากระจกมีมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า เอกสาร MacBook อยู่ครบ รถปี 2012 นะครับ ภายในสีเบจ 11 ที่นั่ง คอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นนี่เลย ลายหนังนะครับ นี่ลายหนังตัดกับลายไม้ สวยงามมากๆนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ A2 175 แรงม้านะ รถเดิมๆนะบอกเลยนะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพนี้เอาไปเลยม่านรอบคันนะครับล้อด้านหลังก็จะได้เป็น ล้อแม็กของเขาอีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแม็กอลลอยจากศูนย์ฮุนไดนะครับ ขอบ 16 สวยๆเลย นี่ พร้อมกับด้านหลังสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ HYUNDAI H-1 ตัว Deluxe นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดเลยนะนี่เทียบมินส่องเลย มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหลังว่าสวยขนาดไหนนี่ เบาะนะครับสามารถ นี่ปรับได้ จะเพิ่มพื้นที่ของหรือเพิ่มพื้นที่ของคนก็ได้หมดเลยนะครับ ใส่สัมภาระได้อีกจุกๆกันเลยนะหรือใครที่ว่าอยากแต่งเป็น VIP ก็สามารถถอดได้ ม่านมีให้รอบคันนะครับโช้คใช้งานได้ปกติน็อตไม่มีการขันไข สวยงามมากๆรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเข้ามาวันนี้เลยนะ นี่ สวยงามจริงๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งนะครับเป็นปี 2012 นะ 11 ที่นั่งเป็นรถครอบครัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้นี่ประตูสไลด์2ฝั่ง ไม่ต้องใช้แรงมากมายเลยนะครับนี่เบาะหนังสีเบจเอาไปเลยสวยคุ้มค่าแน่นอนในราคาไม่ถึงเลข 7 นะครับบอกเลยรถของเรานะครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับหากตรวจพบเจอนะครับยินดีซื้อคืนทุกบาททุกสตางค์เลยนะรถสวยๆแบบนี้นะครับ HYUNDAI H-1 2.5 ตัว Deluxe นะครับปี 2012 จด 2012 แท้ๆเลยสีบรอนซ์เทาแบบนี้นะครับใครสนใจนะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือจะเป็นที่เรา Official ที่ @LDCAR ด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมากับรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรใช้ประโยชน์อย่างไงนะครับคันนี้บอกเลยนะครับค่าตัวที่ 699,000 บาทเท่านั้นเองราคาไม่ถึงเลข 7 นะครับหากใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์น้องเก่งนะครับหรือจะเป็นที่เรา Official ก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ